อ่ะกลับมาพบกันนะฮะในเบรกที่2ครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราต่อเลยแล้วกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต่อเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จริงๆมีสายโฟนอินเข้ามาครับแต่ว่าเดี๋ยวเราขอดู
อืม
SMS สักนิดหนึ่งนะฮะที่ช่องทาง 4247276 นะฮะวิธีการง่ายๆนะฮะคือท่านเข้าไปที่เมนูนะคุณปัวแล้วก็พิมพ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อวันเดือนปีเลือก
แล้วก็บอกมาเลย ระบุเรื่องที่คุณต้องการเอาแบบเน้นๆนะ
ใช่ เน้นๆ
ค่ะอ่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าคุณพ่อน่าจะมีอาการป่วยอยู่
ครับ ครับ
นะคะ
จริงๆอย่างนี้คุณพ่อเนี่ยคนนี้นะฮะเขามีอาการป่วยนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยดูคุณพ่ออาจจะยังมีเคราะห์อยู่
อืม
ซึ่งในปีหน้าจะดีขึ้นแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยให้คุณพ่อนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์เยอะๆเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยทำกรรมไว้เยอะมากโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับเรื่องการยิงนกตกปลา
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ เอาเหรออย่างนี้ปล่อยปลาแทนดีไหม
จริงๆแล้วขอสัตว์3จำพวกเลยสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกนะครับ
ค่ะ เลือกอะไรก็ได้ ขอให้เป็น
ไม่ฮะต้องทำทั้ง3อย่าง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณพ่อมีกรรมจริงๆลองถามคุณพ่อดูได้คุณพ่อเมื่อก่อนยิงนกตกปลาจริงๆนะครับเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับก็ไปแก้ไขเอาครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรารับสายคุณสถาพรเลยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะคุณสถาพร
ได้ครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ อยู่ในสายอยู่ไหมคะ
คุณสถาพรค่ะ
ค่ะ คุณสถาพรวันนี้จะถามอะไรคุณหมอกฤษคะ
เดี๋ยวครับคุณสถาพร
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสถาพรฤทธิ์เต็มค่ะ
คุณสถาพร เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเพิ่งครับคุณสถาพรโทรศัพท์จากจังหวัดอะไรครับ
จากกรุงเทพค่ะ
แถวไหนของกรุงเทพครับ
ก็อยู่แถววงเวียนใหญ่ค่ะ
โอเคฮะคุณสถาพรเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะฮะคุณสถาพรครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสถาพรตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อายุ39ค่ะ
อายุ39เหรอครับ
ค่ะ
โอเคตอนนี้คุณสถาพรตั้งจิตตั้งใจนะครับแล้วก็นึกถึงเรื่องที่อยากจะรู้นะ ฮัลโหล
ค่ะ อยากรู้เรื่องสุขภาพอะค่ะ
เดี๋ ยวครับเดี๋ยวจะเพิ่ง
ค่ะ
ตอนนี้คุณสถาพรตั้งจิตตั้งใจก่อนนะแล้วก็นึกถึงเรื่องอยากรู้นะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณสถาพรครับเรียนถามอีกหนึ่งครับสถานที่ที่คุณสถาพรอยู่ในขณะนี้เนี่ยเหมือนว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตอกซอยสักหน่อยไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลักษณะที่คุณสถาพรอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณสถาพรลองมองดูอยู่ในลักษณะที่เยื้องๆทางตัวคุณด้านข้างๆเนี่ยมันจะมีชั้นบางอย่างอยู่นะฮะเป็นลักษณะเหมือนเป็นสีออกครีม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 น้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าที่อยู่ของคุณสถาพรช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะรกนะฮะรู้สึกว่าจะมีเศษกระดาษหรือถุงพลาสติกเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องบอกนิดนึงว่ามันจะเสียฮวงจุ้ยนะฮะเพราะว่าในลักษณะตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณมีของหรือของเก่าๆวางไว้ในบ้านเยอะเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีเงินใหม่ๆไหลเวียนเข้ามาที่สำคัญสุขภาพของคุณจะไม่ดีเอาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ขอถามเรื่องที่อยู่ได้ไหมคะเพราะอึ้งมากเลยอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
คุณสถาพรนะที่คุณหมอกฤษพูดมาเนี่ยมีตรงยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะ
ก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามีชั้นมีพลาสติกอะไรรกๆตามนั้นเลยไหมคะ
ก็คือไอ้ที่รกๆนี่มันเป็นของข้างๆบ้านแต่ว่าในบ้านเนี่ย
เออ
ขายของแต่ก็มีพวกถุงพลาสติกพวกอะไรแขวนอยู่ตรงหน้า
เออ
นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับเท่าที่
บ้านนะคะ
ค่ะ
ดูจากลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับว่าบ้านของคุณพี่เขาเนี่ยจะต้องมีถุงพลาสติกมีกล่องอะไรเยอะไงก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับจะมีกล่องมีถุงพลาสติกเยอะนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะคือผมเรียนนิดนึงว่ารู้สึกบ้านของพี่เขาเนี่ยจากภาพที่ผมเห็นมันเหมือนมันเป็นล็อกๆครับ
เออเห็นเลย
เป็นล็อกๆคือแบบว่ามันเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ใช่บ้านทั่วไปคือบ้านแบบบ้านแฝดทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นลักษณะมันเป็นล็อกๆนะครับนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล นะครับ
มันเป็นตึกแถวค่ะคือ
นั่นไง
เออ
เช่าค่ะ
ตึกแถวก็จะเป็นล็อกๆนะคะ
มันเป็นล็อกๆนะครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณนั่งอยู่กับปัวตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วยังไงปัวเห็นคุณหลับตาแล้วคุณก็เห็นภาพตรงนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือเป็นความสามารถของผมนะฮะซึ่งกล้าแบบคือกล้าบอกว่าในเมืองไทยนี่แทบไม่มีอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ ก็ไม่เคยเจอสิคะถึงขนลุกเนี่ย
นะครับนะฮะเป็นอย่างนั้นทีนี้คุณปัวครับตอนนี้เนี่ยคุณปัวจะมีอาการป่วยนะครับคุณปูเอ้ยไม่ใช่
เออค่ะ คุณสถาพร
ใช่คุณสาพรนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณสาพรจะมีอาการป่วยนะครับ
ค่ะ
อาการป่วยของคุณสาพรนั้นเนี่ยจะมีอาการบริเวณนะฮะคุณสาพรช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรรู้สึกเหมือนจะปวดบ่าปวดไหล่แล้วก็มีอาการปวดหัวเรื้อรัง
อืม จริงไหมคะ
เป็นหายหาย
จริงค่ะ
โอ
นะค้รับ
มันตรงช่วงบ่าเนี่ยค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้น นั่นไง
เออ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะปวดลามมาช่วงในท้อง
นั่นนะครับ
เออ
ทีนี้คืออย่างนี้ครับคุณสาพรผม
ค่ะ
ค่ะ
บอกนิดนึงคุณสาพรตอนนี้เจ้ากรรมตามอยู่เยอะเพราะฉะนั้นคุณสาพรจะต้องเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับแนะนำว่าชื่อสาพรนี้จริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อเหมือนผู้ชายเนี่ยมันจะเก็บเงินเก็บทรัพย์ไม่ได้
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
นะครับผู้ฟังนะครับผู้หญิงที่ชื่อเหมือนผู้ชายผู้ชายที่ชื่อเหมือนผู้หญิง
ค่ะ เออ
นะครับจะเก็บทรัพย์ไม่ได้
อืมอย่างนี้ไปแนะนำเปลี่ยนคุณหมอมีวิธีแนะนำไหมหรืออย่างนี้ไหมคะเพราะเรามีสายรอเดี๋ยวฝากเป็นเบอร์1900เอาไว้ให้ได้ไหมคะ
นะครับ คืออย่างนี้ ได้ครับก็คือจริงๆก็คืออย่างนี้ครับคุณสาพรแนะนำว่า
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผู้หญิงนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้มี3พยางค์จะดีมาก
อืม
สามพยางค์
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ลองไปปรับเปลี่ยนดูและที่สำคัญครับพยายามไปกรวดน้ำนะฮะ
เอ่อ ค่ะ อืม
พยายามทำบุญกรวดน้ำบริเวณหน้าบ้านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากให้คุณระมัดระวังเหมือนจะมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างกับคนที่อยู่ใกล้บ้านคุณด้วย
อืม ค่ะ ค่ะอย่างนี้ไหมคะคุณสาพรค่ะจริงๆอยากให้หมอกฤษพูดต่อนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีสายรอเยอะจริงๆปัวขอฝากเป็นเบอร์แล้วก็หลังไมค์หรือพูดคุยกับคุณหมอกฤษได้ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับนะครับก็
เป็นเบอร์อะไรนะที่หมอกฤษที่จะคุยติดต่อได้อะค่ะ
อ๋อไม่ครับคือตอนนี้ไม่เป็นไรครับยังไงเดี๋ยวคุณปัวโทรยังไงคุณสาพรโทรเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับนะขอบคุณนะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะเอาขออีกสายหนึ่งมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนะ นะครับอ่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังโทรไม่ติดนะฮะโทรเข้ามาได้ที่
เดี๋ยวเรา SMS ก่อนไหมคะ
1900111230 ย้ำนะครับ 1900111230 นะครับโทรเข้ามาได้ตอนนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราขอดู
ค่ะ
SMS นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดวงนี้นะครับวันที่ 21 กันยายน
ค่ะ
53 นะครับเดี๋ยวรู้สุขภาพของลูกนะครับลูกคุณในขณะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับจมูก
ค่ะ อืม
นะครับจมูกภูมิแพ้ค่อนข้างมากใช่ครับน้องไทเกอร์ครับดวงนี้เนี่ยต่อไปแนะนำว่าควรจะให้นะครับเรียนเกี่ยวกับวิศวะก็ได้หรือจะไปทางแนวทหารตำรวจก็ได้เด็กคนนี้ต่อไปจะชอบทหารตำรวจ
น้องไทเกอร์นี่นะคะ อ๋อ อืม
นะครับซึ่งให้เรียนนายร้อยก็จะดีมากทีเดียวครับอันนี้คอนเฟิร์ม
ค่ะ อีกสายมาแล้วใช่ไหมคะขอรับเลยละกันค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสนธยาวงจันทร์ค่ะ
คุณสนธยานะคะ
ครับคุณสุริยาโทรศัพท์จากจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ จากจังหวัดอุดรค่ะ
จากอุดรนะครับคุณสุริยาตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อุดรนะคะ
อายุ23ค่ะ
อายุ23นะครับคุณสนธยาพร้อมแล้วยังฮะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะคุณสนธยาผมบอกนิดนึงคุณสนธยามีตำหนินะฮะไม่ว่าจะเป็นไฝปานขี้แมงวันอะไรอยู่ในที่ลับหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อะไรนะคะ
ไฝปานตำหนิไฝปานขี้แมงวันอยู่ในที่ลับไหมครับที่ลับคืออยู่ในกางเกงครับ
กำลังเปิดดูอยู่
ไม่มีค่ะไม่ทราบ
มีครับ ผมบอกได้เลยนะคุณสนธยาลองดูครับคุณสนธยาจะมีอยู่ในที่ลับโดยเฉพาะก้นมี
อืม อืม
ชัดเจนมาก
นะก็ลองสังเกตดูแล้วกันเพราะด้านหลังอาจจะ
นะฮะ
ค่ะ
เห็นด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ
ใช่ครับนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือชัดเจนแต่ผมบอกคุณสนธยาไม่เกิดผมบอกคุณพี่เขานิดหนึ่งนะฮะคนนี้นะครับ
ค่ะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณเองจะเป็นคนที่มีคู่เร็วนะผมบอกเลย
อืม
นะครับฮัลโหล
ค่ะค่ะฟัง
เย
นะฮะจะเป็นดวงที่มีคู่เร็วมากคือเอาง่ายๆว่าปกติ
อยู่ค่ะ
คุณปัวก็28ก็อาจจะยังไม่ได้มีอยู่กินกันชัดเจนนะฮะแต่ว่าคนนี้เนี่ยเอา
ค่ะ
ง่ายๆว่า ไม่เกิน24 25ต้องมีแล้วจริงๆตามดูเนี่ยมันมีโอกาสมีไปแล้วด้วย นะครับการอยู่กินฉันสามีภรรยามาชัดเจนมากมาเร็วครับดวงนี้
อืม ค่ะ
นะครับฮัลโหล
ค่ะฟังอยู่
นะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับ
ค่ะ เอาเรื่องที่คุณสนธยาอยากถามด้วยเพิ่มเติมไหมคะค่ะ
เชิญฮะ
อยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
อยากทราบเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็โชคลาภ
อืม ค่ะ
โอเคตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ทำไร่ทำนาค่ะ
อย่างนี้ครับคุณสนธยาผมบอกนิดนึงนะฮะดวงคุณเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการทำไร่ทำนาก็ทำได้นะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมบอกตรงๆว่ามันเหมือนกับว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยช่วงนี้เงินมันจะค่อนข้างฝืดมือขาดมือมากนะครับ
ค่ะ อืม
ฮัลโหล
ค่ะฟังอยู่
ค่ะ
นะครับคุณสนธยาผมบอกนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของคุณสนธยาเนี่ยนะครับให้เอานะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับจำนวน 9 เหรียญ
ค่ะ
อืม
นะครับคุณฟังให้ดีนะฮะ9 เหรียญแต่ต้องฝัง4มุม
ที่ไหนคะ
9379436นะฮะเหรียญทั้งหมด36เหรียญนะครับ
อืม
สมมุติที่ที่คุณ
อยู่
อยู่เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับสมมุติที่ที่คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไร่ทำนาเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับให้คุณเอาเหรียญอย่างละ9เนี่ยฝังไว้ที่มุมทั้ง4 นะฮะขอบมุมนะฮะแล้วก็ขอบมุมหลังนะฮะให้เป็นสี่เหลี่ยมนี้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะสี่เหลี่ยม
จะดีนะครับขอเป็นเหรียญ50 สตางค์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนะตรงนี้จะช่วยแก้เคล็ดแก้ไขครับทำให้ที่เป็นเงินเป็นทองได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะยังไงขอบคุณคุณสันธยามากนะคะเอาไว้โทรมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโอเคครับสวัสดีครับนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แหมอยากจะรับสายต่อหมอกฤษกำลังมันเลย
ครับครับ
ไม่อยากเชื่อว่าคุณแบบนั่งอยู่ตรงนี้แต่คุณไปเห็นเขาได้ขนาดนั้น
ครับ ได้ครับคือ
เออนะ
จริงก็เห็นได้นะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ก็โทรเข้ามาแล้วกันครับที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ 02 นะคะ 960 5022 ตอนนี้เดี๋ยวเราเหลืออีกเบรกสุดท้ายแล้วรีบโทรกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าคุณหมอกฤษอยู่กับเราแล้วก็จะตามไปตอบคำถามให้ค่ะพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ